สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ ได้บ่ลูก เออ คันได้แล้วกิ้งมานี่
ตั้งเอียงเลยบ่นี่
ว่าแต่ลงได้พระครูว่า
เออ เนี่ย
ครับ พระครูครับ มันก็คือสิได้เอียงเข้าครับ เพราะว่าเข้าหน้าตรงบ่ได้เลย
เออ เออ ตามสถาน
ครับ
สถานการณ์เลย
ลำโพงหนึ่งก็สิเข้าศาลาใหญ่แล้วบัดนี้
เอากันเลย
เอาเท่าที่ได้เนาะพระครูเนาะ ครับ
เออ ไม่เอา
เอา ว่าแต่มันได้ก่อนครับ เดี๋ยวผมก็สิขออนุญาตเอาต้นไม้ออกส่วนหนึ่ง ดอกไม้ออกส่วนหนึ่งบัดนี้
เอาออกเลยบ่เป็นหยัง อันนี้มันเที่ยง
อยู่ตรง
เอาออกเลย
หอ
เที่ยง
ครับ
ขึ้นมาดีก็ได้ มันเที่ยง
หอกอง หอกอง โอ้ นี่ โอ้ย โอ้ย ไฟ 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 อ้าว สาธุครับ สาธุครับ
ดอกไม้ออกมา ออกมาดีเลยก็ได้
เอาพยาน กิ้งออกมาลูก กิ้งออกมาตรงนี้ ไปไหนกันหมดอะ มาแม่ละ หัวซุบออกมาพี่เดี๋ยว หัวซุบออกมาพี่ลูก ยืนรถยืนทั้งหัวกองมาเนี่ย มองนี่สิได้ลื้อออกได้พ่อปะเนี่ย พ่อ หัวเหล็ก
เอาออกเลย เขาหัวเอาออกเลย ออกเลย งัดไปเลย
หัวเหล็กนี่สิเอาออก
เออ เพราะว่ามันเป็นของวัดเหลือกินนี่
ครับ
งัด
บ่ อันบ่ได้เอาเสาออกหรอกครับ เพราะว่าอันนี้เขาเที่ยวแล่นขึ้นห้าน
ตัวนี้
ครับ เอาแต่หัวเหล็กออกซื่อๆ
เอาออกเลย ทุบออกเลย อะไรบ่เป็นหยัง ไปใส่ซื่อดอก
ครับ
เออ ตีออกเลยนะ
เออ กิ้งตัวนี้ออกแล้วเดินหัวรถเข้ามานี่
ตีออกรถนี่ ตีออกรถบ่เป็นหยัง มีค้อนบ่
ใส่ละ เดี๋ยวมาซอยกัน อันมาซอยกัน เอาที่ออกจากบาทเนี่ย บ่ไหว บ่ไหว มาเอากระถางดอกไม้ออกจากบาทเนี่ย บอสละ บอส บอส มากิ้งกระถางดอกไม้ออกซอยกันก่อน
เออ ลงมาเบิ่ง เดี๋ยวผมมีสกัดเลย
บ่ทุบก็ได้ครับ บ่ทุบก็บ่เป็นหยัง เอาแต่แผงเหล็กออก ครับ
บ่ทุบบ่หยัง ทุบบ่
มาอันงัดต้นดอกไม้ออกซอยกันก่อน ครับ มางัดต้นดอกไม้ออกซอยกันจักบาทเนี่ย พี่เฉลียว มางัดต้นดอกไม้ออกซอยกันก่อน บอส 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 กิ้ง กิ้ง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เออ เอายกขึ้นหันละ ยกตั้งไว้หันละนะ พ่อ พ่อ ไว้หันละ ตั้งไว้หันละ เอาบัดนี้เอาโชเฟอร์เขาขึ้นมาบัดนี้ บ่ได้สั่นล้อก็บ่ได้ก็บ่เป็นหยังว่าแต่มันขึ้นขอบ เอาพอเจ้าขับขึ้นมานี่บัดนี้
ตำตะไคร้เลยนี่
เบิ่งสายไฟตัวบนน้ำเด้อว่ามันโยกหัวได้บ่ ฮะ เอาเข้ามาเลยลูกเอาเข้ามาเอาคันนี้เป็นแบบเลย เอาคันนี้ขึ้นมาเอาคันนี้เป็นตัวอย่างเลย เพราะเจ้าแทงเราไปเราแทงกันไม่เลยเด้อมองผมยืนนี่เด้อไปเอาเลย บ่พี่สาขาสายไฟพี่คือเก่า
เห็นเขายืนถ่ายด้วยล่ะ เห็นเขายืนถ่าย
บ่ไปยังเขาเรียนหอกองพุ่นก็ได้พุ่นน่ะเขาเรียนหอกองขึ้นพุ่นก็ได้
เห็นเขาไม่ยืนถ่าย
คือจังลง
มันบ่ล้อก็บ่ไปยังว่าแต่มันขึ้น แม่นเอาตัวนี้ออกครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกเอาออกเลย 2-3 แผงเลยออกเลยนี่ เอานั่นออกก่อนไปเฉลียวเอาเหล็กออกก่อนน้ำแรกอันปูนจังว่ากัน
แล้วก่อนไหนนะ
จังได้ก็ได้ว่าแต่มันหักออกเอาเลย ถอยตรงๆถอยตรงๆ ถอยตรงๆถอยตรงๆบอลบอกขึ้นมานี่ละ มันเป็นตะลมบ่บอลเบิ่งหันดูเบิ่งล้อหลังตัวนั้นดู ขึ้นมาเลย บ่ให้เราขึ้นมาเราถือแล้วเราถือแล้วเลี้ยวขวาเราขึ้นมาแล้ว โอ้ลบจากนี้ก่อน ไปไปเบนขวาขวาไป ขวาไป ขวาไปขวาไป ขวาไป ขวาไปขวาไปอีก ขวาไปอีก ขวาไปอีกเอาพอก่อนตาพอก่อน เบิ้งความเอียงก่อนขึ้นได้ได้วันบ่ งัดเลยติงัดใส่ไฟเลยบ่ ถอยอีกวะถอยอีกวะครับ
งัดสายไฟ
ถอยมาถอยมา ให้เราถอยมาอีกถอยซ้าย ให้เราถอยซ้ายให้มันเวียนหัวไปทางพุ่น ถอยตะวันถอยซ้าย เฉียงออกจังสิได้ มันบ่ตาเกียเลยเฉียงผมสิเปิดได้บ่ถอยซ้ายไปเด้อถอยซ้าย ถอยซ้ายนะตา ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปอย่าเฝ้ามันไหลมาซ้ายไปเลย ซ้ายไปมันแกนอยู่ดอกบอล ซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายไป ซ้ายไป ซ้ายไปซ้ายไปบอลมันเข้าซ้ายเด็กบ่เบียดเข้าซ้ายเด็กศอกหนึ่งบ่ ได้บ่ เอาซ้ำนี่ตา เดินหน้าไปเดินหน้าไปน้อยหนึ่ง ฮะ จังแงะออกก็ได้ เพราะได้เปิดนี่ได้ซื้อ เออเอาหน้าไปนิดนึงเพราะมันแงะก็ได้ตาเอาเข้ามาศอกหนึ่ง หน้าขวานิดนึงนะขวานิดนึง ขวานิดนึง อืดขวานิดนึงขวานิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวมามา มาอีก พอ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 นั่นละมันยกตัวนั้นได้พอดี ครับ
รถจอดนี่บ่
ครับผม รถลำโพงพ่อ
อ๋อ
เอานี่ก่อนตาเอานี่ก่อนเอาแนวนี่ก่อน
เดี๋ยว สายๆยังเอาหัวเขานี่มันสิแหงอยู่
บ่แม่นสายเด้รถมันจอดอยู่นี่เลยครับมันเป็นลำโพงยกขึ้น มันบ่แม่นรถหลบเด้รถลำโพงเด้ ฮะ เบิ่งสายไฟทางเทิงลูก แล้ววันเข้าไปอีก เบียนขวาบ่หำเบียนขวาเวทีมันสิเอียงไหล เวทีมันสิเอียงไหลฮะ มันบิดไหลเด้ขันเจ้าต้องมาทางขวา ขวาเรา ดากปัดซ้ายได้อีกบ่ตะวัน คือเจ้ามาแล้วเจ้า เอาขึ้นไปอีกเออเอามาจังได้ก็ได้จังได้ก็ได้มันได้ออกซ้ายอีกหน่อยนึง หรือว่าท่านขึ้นมาไหมได้วะ มันเป็นตะลบลงมาเบิ่งก่อนให้มันออกไปซ้ายได้จักศอกนึงก็ยังดี
ก็ได้เดินหน้าขวาไปหน่อยนึงให้มันสุดไอ้เนี่ยไหม สุดบ่เนี่ย
บ่นี่เจ้า เวทีถ้ากินไปหลายปานใดบ่พอจะได้จักศอกนึงนี่ไหม ขึ้นเปิดเบียดอยู่ ตะอ้วนไปเบิ่งว่ามันนั่น มันเป็นตะโลมบ่มองดอกไม้น่ะ เนี่ยมองนี่ตะอ้วน บ่เขาขึ้นนั่นซอยเอา มันเป็นตะโลมบ่ขนาดคือขึ้นกกไม้มานี่นี่นี่ปัดดากเขามาหากกไม้นี่
นี่ก็ได้เอาเดินหน้าครับขวามามันชีกำแพง
ได้ปะ นั่นล่ะผมอยากได้แต่ว่ามันสิโลมบ่นะ มันหนามันตีฮอดใส่ลูก ที่ฮอดใส่
หาไม้มาห้องเอา
ตะวันตะวัน ตะวันไหนเดียวว่ามันได้อยู่สันดึงขวาเลย พ่อวันพ่อวัน บ่ต้องไปว่าสันมามาพี่เจ้าเดินหน้าขวาหานี่เลยหากำแพงนี่เลย เดินหัวเขา เอานี่ล้มลงไหมบอล เอาลงเลยพี่แล้วเอาล้มลงเลย พักว่าเดินหน้ามาทางนี้จะดึงหัวเขามันนี่เลยให้มันเวียนเอาพุ่น
หักก็ละเล็กตีนวิดจักหน่อยเด้อเล็ก
ตะปูเด้แต่อันบ่แต่มันบ่
ค่อย
มันลวดเนาะ เดี๋ยวให้มันลงตัวก่อนพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง